สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของ Kayna นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Kingdom Rush กันนะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ สิบสอง กันนะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มด่านที่ สิบสอง กันนะครับทุกคน Kayna ตัวละครใหม่มาด้วยทุกคน เดี๋ยวไปไปที่ Hero Room แป๊บนึงนะ ซึ่งเป็นลุงไฟนะครับ เคก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงแกจะโหดหรือเปล่า แต่ว่าข้อดีของลุงแกที่เคสังเกตมาเร็วที่น่าจะวิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วล่ะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะ balance เรื่องการโจมตีและเลือดมาก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าลุงแกจะโหดแค่ไหนนะครับผม กดจิ้มแป๊บ อันดับแรกด่านนี้มา เฮ้ยนี่มันปราสาทจอมมาร อัพก่อนเลยดีกว่า มาก็อันฐานเราจะอยู่ฝั่งเอาอัพตรงนี้ซะ มาพร้อม let's go เดี๋ยวเคมากันฝั่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าจริงไม่ตาสัญลักษณ์นี่คืออะไรวะ อุ้ยตรงนี้ก็เจอ อุ้ยตายเลยเหรอ โหมาถึง summon โหดมากฝ่ายตรงข้ามเคนี่ก่อน เกือบตายแล้วนะ มาถึงเจอตึงเลยทุกคน ตรงนี้แม่งเป็นปัญหามากเลยอะ โหมาถึงหลุดแล้วอะอันนี้ไปไม่ทัน เดี๋ยวมากันตรงนี้แป๊บ เพลงก็บิวสมันเลย เดี๋ยวเราจะให้มันมาบริเวณนี้ แล้วเดี๋ยวเคจะเริ่มเล่นวอลแคนนอน อุ้ยเกือบหมดตาย เออ ตายสวย เคอาจจะต้องใจนิ่งนิดนึงนะ เคต้องการเงินเพื่อที่เคจะอัพป้อมมาก ได้ละ เดี๋ยวต่อไปเคลียร์คุกกระดูกนี้ อุ้ย Dark Knight ว่ะ ป้อมตรงนี้ยังไม่ได้อัพเลย โหเลือดเลือดเดี๋ยวเดี๋ยวให้เลือดรีแป๊บนี้ด้วยยาก เดี๋ยวนี้ก่อน นี่เลย แล้วก็จัดการนี้ ตอนนี้เคอยากได้ golem มากเลย เคอาจจะต้องแบบใจอาจจะต้องนิ่งแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ มากันตรงมามาเคลียร์ skeleton กัน wave ห้าเร็วมาก อุ้ยตรงนี้มาว่ะ น่าจะไม่มี Dark Knight มาหรอก งั้นเดี๋ยวเคลียร์อุกกาบาตเคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย จะสามร้อยแล้วจะสามร้อยแล้วทุกคน โอ้มอนเยอะจัด สามร้อยโอเค ต่อไปก็หาตังค์นี่แหละอีกสามร้อย ที่อาจจะไม่ skip wave นะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือตึงจัด เออไหวละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเสกมอนมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอวะ คิดว่าเคยื้อไหวนะ golem มาละ เดี๋ยวเอา golem มายืนกลางนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้มันยืนกระจุกตรงนี้ก่อน โอแคนนอน เสร็จไปหนึ่ง อุ้ยตรงนี้เริ่มเอาไม่อยู่ว่ะ เอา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 ฮีโร่หนีแป๊บให้ฮีโร่มารีเลือดก่อนเดี๋ยวมันมาออกตรงนี้ <laughs> ต้องการแบบของจริงเลยอันนี้เดี๋ยวต้องการแบบตึงแน่ โอเคเริ่มมันมาละ เนี่ยสุดละเสียดาย ดีนะได้โกเลมมาก่อนช่วยได้เยอะเดี๋ยวหายสักป้อมหายสักตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ง่ายขึ้นละที่กำลังคิดอยู่ระหว่างโกเลมกับสายฟ้าที่เอากันไหนก่อนแต่ที่รถธนูนี่เดี๋ยวต้องทำเป็นขั้นสามไปหมดก่อนที่เป็นขั้นสุดแบบอันเนี้ยไหนมีการ summon มอนมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาแค่แบบมอนปกติมานี่ดีกว่า ทันไหมวะนี่คิวลุ้นกับไอไอตัวเจ็ตเนี่ย เฮ้ยไหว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 โอเค เดี๋ยวจะได้โกเลมละ ที่แม่งใส่มอนมาแล้ว อุ้ยมีการในนี้ด้วยมันเอาเสามาล็อกมาล็อกปืนใหญ่คี ต้องรีบเคลียร์ตอนเนี้ย อันนี้เดี๋ยวเอาโกเลมมาโยกนี้เลยตรงเนี้ยว้าวุ่นแน่ โอเคได้โกเลม อุ้ยอุ้ยล็อกมันล็อกมันล็อก อุ้ยอันนี้กดไม่ได้อ่ะโอเค อุ้ยมอนเยอะมาก โอ้ เฮ้ยจะไม่ไหวเหรอ นี่เอาทหารนี้มาก่อน เนี่ยตรงเนี้ยตึงจัดอะอยากได้โวแคนนอนมาก อันนี้ก็อัศวิน วุ่นจัดวุ่นจัด โหคีผ่านมาได้ยังไงวะโดยที่เลือดคีเหลือสิบเก้าเนี่ย <laughs> จบ โหกว่าจะผ่านมรสุมนี้ไปได้ เดี๋ยวต้องมาเคลียร์กระดูกตรงนี้ ผมเคลียร์อันนี้ก่อน อีกนิดนึง จะได้ละ เอามาเลย อย่าได้โกเลมละ ถ้าโกเลมมายืนตรงนี้ได้อะเคเริ่มบาร์ละแล้วเดี๋ยวตรงนี้เคได้ทำป้อมโหมันคุมกำเนิดเค โอ้โห โหมันคุมกำเนิดละ อุ้ยเสาเยอะมาก ปัญหาคืออันนี้ละ น่าจะทันแหละ ใช่ไหม มองโลกในแง่ดีมากเลยเคตอนนี้ อันนี้ summon golem มา อันนี้เป็นของ golem อันนี้เดี๋ยวทำขวานคู่เลย อ่ะมันล็อกเคถาวร งั้นเคก็ไม่ skip เครอ เครอได้ เอาดี อย่าว่าเลียวว่าเค เครอได้ เอาดีก็มาดีครับ เดี๋ยวนะทันไหม นี่อัพไว้ก่อน เวลาเคฉีดมันจะได้รุนสี่ target ได้ ถ้าถ้าเคอัพจะโดนห้า target โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้มาดัก มาดักตรงนี้ดีกว่า อุ้ยไม่ทัน โอ้โห ธนูนี่ของทำมาหากินด้วย ไม่เป็นไรครับ แก้เกม โกเลมสามอันนะทุกคน เคบอกแล้วเล่นเกมเนี้ยโกเลมคือคำตอบ อยู่ไม่ได้จริง ถ้าไม่มีโกเลมนี่ โอเค รอครับ เวลสิบสาม อยากให้ท่าน เอ้ยเดี๋ยวนะ เราดักได้ โอเคหาตังค์เฮ้ย ลุ้นจัดลุ้นจัดลุ้นจัดโอเค เวสิบสี่ทุกคน มีโคเลม เอาละว้าวุ่นละ ยิงเยอะๆเลย
It's hammer time!
ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวเลยว่าธนูพิษจะฆ่าจะฆ่ามอนทันเวสสิบสี่มอนเยอะมาก เฮ้ยมันบั๊กอ่ะ ชิบหาย บวกแคนนอนเลยดักก่อน เดี๋ยวไปเว็บสิบห้านะสายฟ้าตอนนี้คืออัพตันเลยเฮีย
Dodge this!
เดี๋ยวว้าวุ่นตรง
Can't touch this! I pity the fool!
คิดว่าไหวนะตอนนี้ ตอนนี้คือปั่นไฟกันตาเหลือกอะเคบอกเลย เรียบร้อยเหลือแต่กระดูกนี่แหละที่เหลือคือแบบเอาอยู่แบบไหวชิวไหวชิวทุกคน ปั่นไฟทุกคนดูดินี่คือครั้งแรกนะที่แบบอัพอัพแบบอัพตันขนาดเนี้ย เย่อ้าวโอเค จบแล้วใช่ไหมลูกไลท์ทำมีแสบเอาฉันต้องการที่จะฉันต้องออกไปจากบัลลังก์เองแล้วสินะโอ้โหไปกินเลยบอสออกมาเร็ว เสกบอสมาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวต้องรอให้มันมา ตอนนี้ก็แค่ประคองให้มันมาใกล้ๆแค่นั้นแหละ ครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ จะตายละบอยจะตายละ ได้เวลาไปปิดฉากหลักพาซะฮีโร่คุง นี่ไงทุบยอมกำมอมมา ยอมกำมอมมา นี่แน่ เฮ้ย ชิบหาย หากไม่ไม่มีบอสไม่มีไม่มีบอสตรงนี้ด้วย บุญละ อัพตันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะเอามันมาใกล้ๆหนึ่งสองสามไป เฮ้ยกูเลียมตาย หาแล้ว จะยื้อทันไหมวะ งั้นเผาก่อนแล้วก็นี้ยื้อทันยื้อทันทุกคนชนะชนะชนะ นี่ยื้อทันเย่ฮ่าฮ่ามันจบแล้วครับนายอุ้ยวิญญาณผุดออกมาเพียบเลยโอ้ โหจอขาวเลยนี่ชนะปลดล็อก achievement สามสิบดาวด้วยเอานี่เราเอาเราเล่นเกมที่จบแล้วเหรอมี cutscene แบบว่าเกี่ยวกับชัยชนะของพวกเรานะครับเนี่ยเขาเรียกว่าไปกู้โลกมาเนี่ยทุกคนมีความสุขพระราชาก็เสวยฝานยามี cutscene ต่ออ๋อคุยคุยเรื่องวีรกรรมที่แบบพี่ผู้กล้าไปใส่คนล้มจอมมารมาได้นะครับโอ้มี end credit ด้วยเอ้าข้ารู้ว่าเกมน่าจะมีหลาย chapter ใช่ไหมรู้แต่ว่าก็จบเลยก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ หากมีโอกาสจะอาจจะมาเล่นเกมนี้แต่เป็นภาคต่อนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เคด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับสามารถติดตามผลงานใหม่ๆของเคนะได้ที่ช่อง YouTube ของเคนะได้เลยนะครับยังไงก็เคนะขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายปุย เอาเฮ้ย มันมี chapter ต่อ มันมี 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 cutscene ต่อเฉย คาถาร่วงแล้วแบบมีใครหยิบไปก็ไม่รู้ทุกคน เฮ้ย อยู่ดีมีมีเวทมนต์เข้าสู่ร่างกาย โอเค เกมนี้จบละ ไปเคไปจริงละ เคไปจริงละ บ๊ายบาย <laughs>